โอ้ฝนตกนะเมื่อคืน แฉะเลยเนี่ย Honda ก็อยู่นี่นะ Honda กวาดอู่นะครับวันนี้กวาดอู่ ฝนตกน้ำท่วมเต็มนี่ครับขุดหลุมได้หลุมนึงอ่ะเป็นกลายเป็นบ่อเลี้ยงปลาแล้ว อ่าวันนี้ก็จะมา สายๆนะครับ พามาดูเครื่อง สอง เอ แซด นะครับใส่ เอ ซี วี สามสิบ นะสี่เกียร์นะครับ automatic สี่เกียร์ ไม่ใช่ออโต้ห้าเกียร์แล้วจะเป็นอันนี้จะเป็นเครื่องรุ่นเก่าอยู่นะครับเพราะว่ามีปั๊ม power นะ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่ก็จะไม่มีปั๊ม power ก็จะเป็นลูกรอกฝากธรรมดานะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่ยังไม่ได้ล้างนะครับที่ผมซื้อมาที่ผมบอกไปเมื่อคืนนะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ครับพวกสีพวกบาร์โค้ดอะไรยังอยู่ข้างใน ถ้าล้างแล้วเนี่ยสีเนี่ยหายหมด แล้วก็ ถ้าล้างแล้วก็พวกเนี้ยจะขาวสะอาดเลยแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างนะครับ เป็นเครื่องที่ว่าเอามาวางแล้วยังไม่ได้ทำยังไม่ได้มีการทำความสะอาด ก็มันจะได้ตามสภาพนะครับผมก็ชอบซื้อเครื่องแบบนี้ซะด้วย ผมไม่ชอบซื้อแบบไอ้ล้างแล้วนะยิ่งถ้าล้างแล้วตรงไหนเงาเงาแสดงว่าเครื่องตรงนั้นอ่ะซึมเยอะ ฉ่ำเลยนะครับ ที่แบบรั่วซึมเยอะๆน่ะ ถ้าน้ำมันเครื่องมันรั่วซึมเยอะๆนะครับเวลาตรงนี้ขี้ดินมันก่อเยอะนะเวลาเขาล้างนะครับ เวลาวางขาย มันจะเงาแวบเลยนะตรงไหนที่ว่ามันเนื้อเงาๆนะครับ อันนี้พร้อม เอกสารใบคุมนะ แต่ประมาณหนึ่งเดือนถึงจะได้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 สตาร์ทก็อันนี้ของเดิมๆนะครับ ยังไม่มีการล้างนะครับเครื่องตัวนี้นะฮะมาแบบแห้งๆแบบนี้เลย ท่อน้ำก็อย่างนี้เลยนะครับ ไดชาร์จก็เดิมๆเลยป้ายเหลือง มีป้ายเหลืองป้ายเขียวแต่ไม่รู้หรอกอันไหนใหม่อันไหนเก่า คอมแอร์ไม่มีมาให้นะครับ จริงๆคอมแอร์ตัวนี้ไม่ใช่คอมไฟฟ้านะมันเป็นคอมที่เราใช้ในบ้านเรานี่แหละ แต่น่าจะถอดขายอบังไปหมดแล้วเพราะว่าแต่ละแต่ละคันไม่มีคอมนะ เครื่องแต่ละตัวไม่มีคอมแอร์มันจะมีแต่ไอไอไอเครื่องรุ่นใหม่ที่เป็นคอมไฟฟ้ายังคาอยู่เลยทุกตัวไม่มีการถอด แสดงคือรุ่นนี้มันไม่ใช่คอมไฟฟ้าถ้าเป็นคอมไฟฟ้ามันจะเป็นแบบไหนรู้ไหม ปลั๊กนี้มันจะไม่ใช่นะครับมันจะไม่ใช่สามสายแบบนี้นะครับอันนี้เป็นคอมที่เราใช้ติดรถบ้านเรานะฮะ นะครับซึ่งเวลาเราซื้อทีลูกหนึ่งสี่ห้าพันนะ นะครับสามพันห้าสี่พันห้าพันก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยเขาถอดออกหมดเลย เฉพาะเครื่องรุ่นนี้เขาถอดออกผมซื้อมาไม่มีคอมนะ นะครับ แล้วแพงมากเครื่องตัวนี้ นะครับเครื่องรุ่นนี้แพงนะครับแพงแพงเลยล่ะ ราคาสูง <laughs> มันจะบอกว่าแพงไหมเออตามภาษาการพูดชาวบ้านชาวช่องนะว่าแม่งโคตรแพง นะครับไม่รู้มันจะแพงอะไรนำเข้ามาก็แพง เวลาจะซื้อมาใช้ก็ลำบาก แล้วก็ยังเอาเข้ามาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ มาขายแพงอ่ะมัน มันก็อยู่กันยากอ่ะช่างก็ลำบากนะครับ ต้องมานั่งซ่อมกัน ทำไมไม่ขายให้มันราคาต่ำๆน้อยแล้วก็ขายได้จำนวนเยอะๆใช่ไหม เรามาขายแบบราคาแบบนี้นะครับโอ้โห แต่ก็ต้องจำใจซื้อ นะครับ ได้เครื่องมาก็สภาพดีๆเห็นไหม อันนี้ไม่กรอบนะยังนิ่มๆอยู่นะพวกกิฟล็อกพลาสติกทั้งหลายครับนี่ยังไม่มีการล้างนะเห็นไหม เครื่องยังไม่มีการล้างเลยนะครับกล่อง อี ซี ยู ก็อาจจะใช้กับเราไม่ได้แต่ ถ้าจะใช้ชุดสายไฟนี้ต้อง wiring ใหม่นะ ต้อง wiring สายไฟใหม่นะครับเนี่ยพวกกล่อง พวกนี้ก็ไม่เหมือนมันจะเป็นพวก Toyota Wish อะนะครับที่ญี่ปุ่นก็จะเป็น Toyota Wish Wish อาจจะใส่ได้เลยนะ Toyota Wish นะครับ เพราะดูดูแล้วมันเป็นทรง Toyota Wish นะ นะครับดูกล่องตัวนี้มันมันใช่เลยนะครับเนี่ย ส่วนมากญี่ปุ่นมันก็จะมีแต่ Toyota Wish เยอะ Camry ไม่ค่อยมีนะญี่ปุ่นน้อยครับ ส่วนมากถ้า Camry มีก็จะเป็น เอ ซี วี สี่สิบ มั้งอะไรประมาณนั้น นะครับ เนี่ยอย่างเราเราใช้สายไฟเดิมเนี่ย ลิ้นเร่งชุดนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะ มันอ่านคนละแบบกัน นะครับยกคนละฝั่งกันเปิดเป็นปิดปิดเป็นเปิดอะไรประมาณนั้นนะ แต่ถ้ารู้วิธีก็กลับสายเอาได้นะครับ กลับสายเอาสายมอเตอร์สายมอเตอร์ มันเปิดเป็นปิดปิดเป็นเปิดนะมันสับกันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าได้ก็จะวายสายไฟนะครับ wiring สายไฟเข้ากับตัวเครื่องนะครับไอตัวรถให้มันใช้สายไฟชุดนี้นะครับ อย่างเวลากล่องพังมีปัญหาเราก็ใช้กล่องใบใหม่ได้เลย กล่องใบใหม่อ่ะ คุณภาพมันก็จะสดกว่านะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอะไรที่ว่ามันใหม่กว่ามันก็จะการทำงานมันก็จะดีกว่าอยู่แล้ว มันไม่ใช่ เอ ซี วี สี่สิบ นะครับตัวนี้เป็นสามสิบหรือว่า Toyota Wish ตัวเก่านะครับตัวนี้ Toyota Wish ตัวเก่า ก็ได้มาสภาพเครื่องก็สวยอยู่นะ เอ่อเช็ควาล์วดูก็รู้แล้วนะครับหรือว่าภายในนะครับยังสวยๆอยู่นะครับเนี่ยวาล์วไอดีเสียข้างในก็ประมาณนี้ไอเนี้ยที่ดำๆนี่ก็คือเขาใช้น้ำมันเครื่องที่เขาลองสตาร์ทอะไรหลายๆตัวเนี่ยสตาร์ท นะครับที่เขาสตาร์ทแบบ ตัวแล้วตัวเล่าแล้วก็ถ่ายออกเติมใหม่หมุนเวียนกันไปแล้วก็มาสตาร์ทให้เราลองดูนะครับ ปกติผมก็ไม่อยากให้สตาร์ทหรอกนะเพราะต้องเอาน้ำมันเครื่องไอ้เก่าๆมาใส่ให้ แต่ก็ต้องลองนะครับนี่เป็นเกียร์ที่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ ขึ้นขี้เกลือเงี้ยเวลาเขาขนส่งมานะครับมันก็ขึ้นขี้กาก แต่น้ำมันเกียร์มันแดงเลยนะคันนี้นะครับ ดึงดูไงดินี่ดึงดูนี้ได้ไหม นี่ครับมันออกมาชมพูแดงๆแห้งหมดแล้ว แต่เครื่องตัวนี้ได้มาสภาพแบบ สวยนะเพราะว่าตัวอื่นเขาล้างหมดแล้ว มันจะมีอยู่ สามสี่ ตัวที่ยังไม่ล้างนะครับแต่ผมก็ไปไปเล็งเอาตัวนี้ดีกว่า ผมดึงดูที่น้ำมันเกียร์ก่อนเลยนะครับ ดึงดูน้ำมันเกียร์ก่อนเลยครับ เนี่ยมันแดงใสนะ ไหนวะเนี่ยครับ เนี่ยยังแดงๆอยู่ เพราะตัวอื่นดึงมามันดำนะตัวอื่นดึงมามันดำเครื่องตัวนี้เหมือนมันเครื่องมันใช้น้อยนะ เครื่องมันใช้น้อยเพราะว่าหัวเทียนเนี่ยมันยังเป็นหัวเทียนเดิมๆติดเครื่องมันอยู่เลย เพราะว่ามันมีการสึกหรอแล้วเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันเริ่มล้มเนี่ยมันเริ่มล้มไปด้านหลังนะครับนี่เขี้ยวมันอะนะครับ ตัวกลางเห็นไหม ให้ให้ผมทายเนี่ยต้องเป็นหัวเทียนเดิมติดเครื่องครั้งแรกเลยนะ ไม่ใช่ชุดสองชุดสามนะน่าจะเป็นชุดแรกเลยเพราะว่า ดูแล้วมันเป็นของติดเครื่องนะครับนี่ เนี่ยมันเพิ่งสึกหรอไปหน่อยเดียวมันมันจะล้มไปข้างหลังอะนะครับ มันจะล้มไปข้างหลัง ฉนวนตรงกลางเห็นไหมมันจะล้มมาข้างหลังหน่อย เพราะหัวเทียนพวกนี้มันเป็นหัวเทียนทั่วไปนะครับใช้ได้ไม่อายุได้ไม่ยาว ประมาณ สองสามหมื่นโลก็เปลี่ยนทิ้งแล้วนะครับไม่เหมือนพวกอิริเดียม แพลตินัมอะไรพวกนี้นะมันจะใช้ได้นานกว่า แพลตินัมก็ประมาณสักห้าหมื่นโลอิริเดียมก็ประมาณสักแสนโลอิริเดียมแท้ๆนะ เกรดสูงๆนะครับอิริเดียมแท้ๆที่ว่ามันแพงเพราะว่าระยะในการใช้มันยาวนะครับ ใช้ทีลืมเลยว่ารถมีหัวเทียนนะครับ แสนโลแปดหมื่นโลก็เปลี่ยนทิ้ง เอ่อ เดี๋ยวมาดูลิ้นปี่ผีเสื้อเดี๋ยวแกะอันนู้นดูก่อน อ่ะแกะมันดูแล้ว ไงครับนี่ครับสกปรกนิดเดียวเองแล้วก็มี ขี้กากขี้เกลือขึ้นนิดนึงนะครับ สกปรกหน่อยเดียวนะครับนิดเดียว ถ้าใช้เยอะแล้วนะครับโหลิ้นเร่งดำปีอ่ะ ในเรือนลิ้นเร่งตรงนี้จะดำเลยนะครับอันนี้ยังไม่มีการรื้อไม่มีการเช็ด มันผมก็หาอยู่เรื่อยๆนะครับผมไม่ได้ปุ๊บปั๊บหาแล้วเจอเลยนะผมก็ไปเดินดูเรื่อยๆ ตอนแรกมันยังไม่มีเข้ามานะ ไปเดินทั้งวังน้อยทั้งบางเอบางนาบางพีอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไปเดินดูเดินทั้งวันนะครับ เดินทั้งวันเดินวันนี้ไปเดินมั่งพออีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปเดินดูนะครับ ก็เลยไปได้ตัวนี้มา คือซื้อเครื่องนี้ต้องใจเย็นๆ ใจร้อนไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเครื่องมันถ้ามันมีมันมีหลายตัวเนี่ยเราก็ต้องใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ นะฮะเนี่ย ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่มีการล้างมันก็มาแห้งๆแบบนี้แหละนะครับ มาแห้งๆแบบนี้เลย ฝาวาล์วก็ส่วนมากรุ่นเก่ามันก็จะเป็นเหมือนเออเหมือนตะกั่วแล้วมันไม่ใช่ฝามิเนียมนะ มันไม่ใช่ฝาอลูมิเนียมนะครับมันจะก้องๆแก้งๆก็ยังไม่ผุนะยังสภาพสวยๆอยู่ ส่วนฝาครอบวาล์วนี่มันไม่มีนะครับ กรองอากาศก็จะเป็นหลังแบบอยู่หลังเครื่องของแบบโตโยต้าวิทอะไร ฝาวาล์วยังสวยๆอยู่เลย ยางนิ่มๆอยู่เลยนะ ยางฝาวาล์วก็ยังนิ่มๆอยู่ นี่ไม่มีการทากาวอะไรทั้งสิ้นนะครับ สภาพยังดียังสวยอยู่ อันนี้ของเดิม ของเดิมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ของเดิมที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เมื่อคืน อันนี้ท่อไอดีเนี่ยละลายหมดเลยนะครับ อันนี้ของเดิม อยู่นี่ อันนี้ของของเปลี่ยนแล้วนะ เป็นเหมือนเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ เป็นมิเนียมนะ เป็นอลูมิเนียม เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ใช้ไม่กี่น้ำก็เครื่องพังซะแล้วนะครับ ไม่แน่เดี๋ยวเผื่อเอาอันนี้ใส่อลูมิเนียม พอล้างแล้วมันก็สวยเลยนะ อันเนี้ยนะ นี่มันไม่ได้พ่นสีนะครับ มันเป็นเนื้อนี้เลย เดี๋ยวถ้าล้างแล้วก็สะอาดเลยนะครับ อันนี้มันคลักเฉยๆ ตอนถอดยกเครื่องลงมา เละเทอะเลอะเทอะ <laughs> นะครับ นี่ ลิ้นปีกผีเสื้อมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ลิ้นเร่งก็เดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ เป็นหลังนูนหลังลายอะไรเนี่ยนะครับ เนี่ยลายๆอย่างนี้แหละนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ฝนก็ตกน้ำเข้าเปล่าก็ไม่รู้ เสียวน้ำเข้าน้ำเข้านี่พังเลยนะ ไปซื้อทีสามสี่สี่พันกว่าบาทนะนะอันเดียวนะ ไอตัวนี้ก็จะเป็นของบ้านเรางั้นแหละครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ของของญี่ปุ่นนะ หายากนะครับตัวนี้ เนี่ยมันมีของเดิมอยู่ในบ้านนะ ของเดิมผมเก็บไว้ในบ้านมันแตกนะ ก็เลยซื้อให้ลูกค้าอันใหม่มาใส่ วันดีคืนดีวิ่งไปลูกค้าบอกเร่งวูดวาดวูดวาดก็ไอเนี่ยท่อนี้รั่วเนี่ยท่อนี้มันรั่วก็เลยเปลี่ยนท่อใหม่ไป ใช้ท่อน้ำมันนะครับ แค่อากาศรั่วนิดเดียวเนี่ยมีปัญหาเลยนะ นะครับ ก็ประมาณนี้ มันจะไม่เหมือนกันนะแต่ปลั๊กมันเหมือนกันอยู่นะครับปลั๊กอันนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ของเดิมนะครับ ของเดิมกับของใหม่นะครับ ต้องดูลายสายไฟนะ ถ้าสายไฟมันสลับกัน แล้วก็สลับสายไฟก็ใช้ได้แล้วเนี่ยก็ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ อันนี้ดูให้คร่าวๆนะ อันนี้ผมก็สั่งหม้อน้ำมาแล้ว สั่งหม้อน้ำมาใหม่ แท่นเครื่องมาใหม่อีกสามลูกนะครับ สั่งแท่นเครื่องมาใหม่อีกสามลูก เดี๋ยวดูเดี๋ยวงานนี้ว่าจะจบไปกี่บาท แค่เครื่องนี้ก็ครึ่งหมื่นแล้ว <laughs> เอ้ยไม่ใช่ครึ่งแสนแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับห้าสิบแปด ห้าสิบแปดนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ อ่ะคิดดูอ่ะว่าราคานะ ถ้าเป็นคนอื่นไม่กล้าซื้อแล้วนะนะครับ นะครับ คนอื่นไม่กล้าซื้อแล้วนะห้าสิบแปดนะครับ แต่ถ้าเราแลกด้วยความคุ้มค่า หนูนต้องมานั่งซ่อมเกียร์ลูกนู้น ต้องไปทำเครื่องตัวเก่า ผมว่าอันนี้จบสุด จบสุดแล้วใช้ได้นานด้วย ใช้ได้ดีด้วยนะครับ คันนี้ก็จะสดเรื่องเครื่องนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รถก็จอดอยู่ข้างนอกนู่นนะ ลากไปจอดข้างนอกไม่มีที่จอดแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ